สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเหมียวเช่นเคยกับรายวิชาภาษาไทย วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องของการเขียนคำที่ประสมด้วยมาตราเกยนะคะ แต่จะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนั้น เดี๋ยวเรามาบริหารสมองด้วยเพลง แก้วกะลาขันโอ่งจำนวนสองรอบกันก่อนนะคะ เตรียมตัวนะคะหนึ่ง สอง สามแก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว แก้วกะลาขันโอ่งเป่าลูกโป่งโอ่งขันกะลาแก้ว เยี่ยมมากๆเลยค่ะ การเขียนคำที่ผสมด้วยมาตราเกยนะคะ ก็คือการเขียนคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ คุณครูจะย้ำอีกหนึ่งรอบนะคะ การเขียนคำที่ผสมด้วยมาตราเกย คือการเขียนคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองค่ะ มาฝึกเขียนคำมาตราเกยกันเถอะ ระหว่างนี้นะคะ คุณครูจะให้เวลา สิบ วินาที ให้นักเรียนไปเตรียมหยิบกระดาษหรือสมุดที่ใช้ในการเขียนตามคำบอก อย่าลืมหยิบดินสอมาด้วยนะคะ คุณครูจะเริ่มนับถอยหลังแล้วนะคะ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคนะคะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำในมาตราเกย คำที่หนึ่งคือคำว่า ขาย นักเรียนฟังคุณครูสะกดหนึ่งรอบนะคะ ขอ อายอ ขาย อีกหนึ่งรอบนะคะ ขอ อายอ ขาย นักเรียนเขียนลงไปในสมุดหรือกระดาษของตนเองได้เลยนะคะ คุณครูจะเฉลยแล้วนะคะ หากนักเรียนเขียนถูกให้นักเรียนใส่เครื่องหมายถูก แต่ถ้านักเรียนเขียนผิด นักเรียนอย่าลืมจดคำที่ถูกต้องลงไปด้วยนะคะ คุณครูเฉลยนะคะ ขอ อายอ ขาย ขอไข่เป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอา ตัวสะกดยอยักษ์นั่นเองค่ะ ต่อมาชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่สองคือคำว่า โชย โชย นักเรียนลองเขียนดูนะคะ คุณครูสะกดให้ฟังสองรอบนะคะ ชอ โอ ยอ โชย ชอ โอ ยอ โชย นักเรียนลองเขียนดูนะคะ เฉลยนะคะ สระโอ เป็นสระ ชอช้าง เป็นพยัญชนะต้น ยอยักษ์ คือตัวสะกดนั่นเองค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่สามคือคำว่า ลอย ลอย คุณครูสะกดให้ฟังสองรอบนะคะ ลอ อ ยอ ลอย ลอ อ ยอ ลอย นักเรียนลองเขียนดูนะคะ คุณครูเฉลยนะคะ ลออยลอย ลอลิงเป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอ ตัวสะกดคือยอยักษ์นั่นเองค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำที่สี่คำว่า สาย สาย นักเรียนฟังคุณครูสะกดสองรอบนะคะ สออายอสาย สออายอสาย นักเรียนลองฝึกเขียนดูนะคะ คุณครูเฉลยนะคะ สออายอสาย สอเสือเป็นพยัญชนะต้น สระสระอา ตัวสะกดยอยักษ์ค่ะ ชวนคนเก่งฝึกเขียนคำสุดท้ายคือคำว่า กลาย กลาย มีพยัญชนะต้นสองตัวนักเรียนตั้งใจฟังที่คุณครูสะกดนะคะ กลออายอกลาย กลออายอกลาย โอเคค่ะ คุณครูเฉลยแล้วนะคะ กลออายอกลาย กอไก่ลอลือกอไก่ลอลิง เป็นพยัญชนะต้น สระคือสระอา ตัวสะกดคือยอยักษ์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเราได้ฝึกเขียนตามคำบอกด้วยกันทั้งหมดห้าคำ คือคำว่า ขาย โชย ลอย สาย กลาย ทุกคำแล้วอยู่ล้วนแล้วอยู่ในมาตราแม่เกย ก็คือมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ต่อมานะคะเราจะมาฝึกแยกส่วนประกอบของคำกันนะคะ โดยคำที่หนึ่งคือคำว่าขาย พยัญชนะต้นคือขอไข่ สระสระอา ตัวสะกดยอยักษ์ วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ คำที่สองคำว่าโชย ชอช้างเป็นพยัญชนะต้น สระสระโอ ตัวสะกดยอยักษ์ วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ คำที่สามลอย ลอลิงเป็นพยัญชนะต้น สระสระอ ตัวสะกดยอยักษ์ วรรณยุกต์ไม่มีค่ะ คำที่สี่คำว่าสาย สอเสือเป็นพยัญชนะต้น สระสระอา ตัวสะกดยอยักษ์ วรรณยุกต์ไม่มีค่ะ และคำสุดท้ายคำว่ากลาย กอไก่ ลอลิง เป็นพยัญชนะต้น สระสระอา ตัวสะกดยอยักษ์ วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ และแถวที่อยู่ในกรอบสีแดงนะคะ คือตัวสะกดนั่นก็คือยอยักษ์เป็นตัวสะกดก็คือคำที่อยู่ในมาตราแม่เกยนั่นเองค่ะ ชวนคนเก่งฝึกทำนะคะ ให้นักเรียนทำชุดกิจกรรมภาษาไทย หน้าที่หนึ่งร้อยหกสิบ หน้าหนึ่งร้อยหกสิบ มีเลขหนึ่ง เลขหก เลขศูนย์นะคะ ข้อสี่ใหญ่ ให้นักเรียนเขียนคำในมาตราเกยจากภาพแล้วฝึกอ่านนะคะคำที่หนึ่งนะคะ รูปสีเขียวนะคะ คือคำว่าเตยนะคะ ตอ เอยอ เตย นักเรียนใส่ให้คุณครูเลยนะคะ คำต่อมานะคะ กล้วยไม้นะคะกลออัวยอกลวย กลวยไม่โทกล้วย มอไอไมไมไม่โทไม้นะคะ รูปต่อมานะคะคืออ้อยนะคะ ออยออย ออยไม่โทอ้อย รูปสีชมพูคือคำว่าถ้วยนะคะ ใส่ให้กับคุณครูเลย และรูปสุดท้ายนะคะ ขลุ่ยนะคะ นักเรียนใส่ให้กับคุณครูเลยนะคะ ต่อมาข้อห้าใหญ่ค่ะ ให้นักเรียนคัดคำที่กำหนดให้ให้สวยงามนะคะ ตัวนี้คัดลายมือไม่ยากใช่ไหมคะ และต่อมาข้อหกนะคะ ให้นักเรียนเขียนสรุปความรู้มาตราเกยนะคะคำคำในมาตราเกยก็คือคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเอง นักเรียนใส่ยอยักษ์ให้กับคุณครูในวงกลมนะคะ จากนั้นให้นักเรียนนะคะคิด ยกตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราเกยและเขียนลงในช่องว่างให้กับคุณครูตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับรหัสเวลาเรียนวันนี้นะคะ แปดสิบ ผู้ปกครองอย่าลืมเช็คชื่อให้กับนักเรียนด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียวต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพรุ่งนี้เรียนรู้มาตราอะไรนั้นรอติดตามชมกันนะคะสำหรับวันนี้คุณครูเหมียว บ๊ายบายค่ะ